สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับหมอทิพย์ปณิชาอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเรานะคะวันนี้แม่หมอมาอัดคลิป Pick a Deck นะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดปีวอกนะคะชาวปีวอกธาตุเหล็กนะคะชันษาเป็นผีเสื้อผู้ชายชะตาชีวิตจะคล้ายกับพระวิทูลบัณฑิตโพธิสัตว์นะคะถูกยักษ์เอาตัวผูกติดกับหางม้าและพาเหาะไปในเมืองนาคนั่นเองนะคะนะชะตาชีวิตจะได้ดีเพราะมีขุนนางอุปถัมภ์หรือมีคนช่วยเหลือจุนเจือนะคะมิ่งฝันของคุณอยู่ที่ต้นขนุนนะหากนำมาปลูกไว้ที่บ้านจะเกิดรากผลและดีมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดปีวอกนะคะ เขาเรียกว่าพระจันทร์เป็นปากพูดจาอ่อนหวานนุ่มนวลมีเสน่ห์มากๆนะพระพุธเป็นใจใจคอหนักแน่นฉลาดอัธยาศัยดีอ่อนโยนเมตตากรุณาแต่มักทำบุญใครไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆคะนะถ้าหากทำบุญให้ทำกับ คนอายุมากหรือคนแก่ในบ้านจะดีมากๆนะคะพระเสาร์เป็นที่นั่งมักมีไฟในที่รับไหมมีคู่ครองหลายคนอาจจะเป็นไปได้นะคะแต่ คุณนั้นดวงอาจจะต้องโยกย้ายที่อยู่บ่อยๆนะอยู่ที่ใดอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะคะพระอังคารพระพฤหัสเป็นมือทำงานดีเรียบร้อยแต่ค่อนข้างช้านั่นเองนะคะพระศุกร์พระอาทิตย์เป็นเท้าไม่ชอบเที่ยวเขาเรียกว่ารักสันโดษจริงแต่เราไม่ชอบเที่ยวนะคะวันนี้แม่หมอมีภาพของ พระพิฆเนศบุตรแห่งศิวะมหาเทพและพระแม่ศรีอุมาเทวีนะคะผู้อยู่เบื้องหลังสถานการณ์ในการอ่านหน้าไพ่ของแม่หมอวันนี้นะคะนะหากพลังงานใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะแม่หมอขออนุญาตสับพลังงานหน้าไพ่แทนเพื่อนๆชาวปีวอกนะคะนะสถานการณ์นี้นะจะเกิดขึ้นกับเราอย่างไรในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ผลมีตั้งแต่ที่เพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ 3-6 ค่ะสำหรับเพื่อนๆชาวปีวอกทั้งหลายแม่หมอขอสับพลังงานหน้าไพ่แทนเพื่อนๆที่เกิดปีวอกนะคะนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สถานการณ์ใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีประเด็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะแม่หมอขอดูบุคลิกลักษณะตัวตนของเพื่อนๆที่เกิดปีวอกก่อนนะคะว่าเป็นเช่นไรนะและขอดูแนวโน้มความเป็นไปได้ รวมถึง ขอดูบทสรุปความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆคนใดที่ไม่มีประเด็นในเรื่องความรัก ก็ถือว่าฟังผ่านๆหรือฟังเพื่อความบันเทิงนะคะนะพลังงานอาจจะเกิดขึ้นฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้นะคะ แม่หมอขอพลังงานหน้าไพ่ตัวตนของเราใบแรก The Star ตามด้วย King of Swords อัศวินถือดาบ และ The World นะตามด้วย 8 ดาบนะคะ ใบสุดท้าย King of Cup ราชาถือถ้วย สถานการณ์ที่แม่หมอเห็นนะณขณะนี้ เพื่อนๆชาวปีวอก คุณเอง น่าจะเหมือนคนที่ สถานการณ์ความรัก เขาว่าเดิน ต่อไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ไหม สถานการณ์ของเพื่อนๆชาวปีวอก คุณเหมือนคนที่ ถูกรัดตราตรึงไว้นะคะ ซ้ายก็มี คมหอกคมดาบ นะ ขวาก็มีเช่นกัน เขาเรียกว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงในเรื่องของความรัก ตัวเราเหมือนคนที่มืดแปดด้านในเรื่องของความรักณขณะนี้นะคะ ตัวตนของเพื่อนๆชาวปีวอกที่มีปัญหาในเรื่องความรักหรือ เพื่อนๆที่มีประเด็นนะคะ แต่คุณพยายามที่จะนะเข้าใจในโลกของความรัก พยายามปลงในเรื่องของความรักนะ พยายามเยียวยาดูแลจิตใจของตัวเอง แต่ด้วยที่บางทีเราอาจจะเป็นคนใจร้อนสักนิดนึงไหม อัศวินถือดาบผู้นี้นะ มีปัญหาในเรื่องของความรัก เขาเรียกว่าอยากจะคุย อยากจะเคลียร์ อยากจะให้มันจบไปเลยค่ะแม่หมอคะนะณขณะนี้บางคนบางคู่บางกรณีชาว เพื่อนๆที่เกิดปีวอกนะ คุณอาจจะอยู่นิ่งๆในที่ของคุณก็ได้นะคะ รอดูสถานการณ์ความรักมันทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะแม่หมอคะ สถานการณ์ความรักช่วงนี้นะ The Star เกิดขึ้นนะคะณขณะนี้คุณพยายาม เขาเรียกว่าพยายามที่จะ อยู่นิ่งๆในที่ของคุณ พยายามที่จะเหมือนคนที่มีโลกส่วนตัวไหมช่วงนี้นะ อาจจะไปหลบเลียแผลใจอยู่ในที่ที่เป็นธรรมชาตินะ อยู่ในโลกส่วนตัวของเรานะคะ แต่ด้วยที่เรานั้นเป็นคนที่จิตใจดีชอบเอื้อเฟื้อช่วยเหลือผู้อื่นนะ เป็นคนที่อัธยาศัยดีมากๆนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองก๊าซกองนี้ แต่คุณเป็นคนที่บูชาความเป็นจริงนะคะ หากสถานการณ์ใดที่เข้ามาหา โดยที่มันเหมือนมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นนะ โดยที่เราไม่ได้รับความเป็นจริง หรือความจริงที่มัน มันไม่ใช่ค่ะแม่หมอคะแบบนี้มันไม่ใช่นะเราพร้อมที่จะตัดสินปัญหาหรือพร้อมที่จะฟาดฟันเขาเรียกว่าอย่างนั้นนะคะนะเพื่อนๆที่เกิดปีวอกณขณะนี้นะคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีอิสระมี independent ของตัวเองนะมีเอกเทศเป็นของตัวเองไม่ค่อย เชื่อฟังใครง่ายๆนะคะนะแต่คุณนั้นบางครั้งปัญหาของตัวเองนะเขาเรียกว่ามักเอาตัวไม่รอดนั่นเองนะคะให้คำปรึกษาปัญหาคนอื่นได้แต่ตัวเราเองนั้นปัญหานะปรึกษาใครก็ไม่ได้ค่ะแม่หมอคะต้องช่วยเหลือตัวเองต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะแต่คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแม้กระทั่งเรื่องศิลปะดนตรีคุณเก่งมากๆนะคะณขณะนี้และคุณเป็นคนที่มีคุณธรรมเข้าถึงศาสนาได้เป็นอย่างดีหรือเพื่อนๆที่เกิดปีวอกส่วนมากหากเป็นท่านชายดวงของคุณนั้นมักจะอาภัพคู่นะคะดังนั้นอาจจะเป็นพ่อม่ายไหมช่วงนี้ นะและคุณเองเป็นคนที่ หากคุณ พบกับคนรักในช่วงนี้นะคะนะในเรื่องของความรักคุณอาจจะเจอคนที่จิตใจดีเหมือนกับคุณนะคะเข้ามาเป็นคู่ครองหรือเข้ามาสานสัมพันธ์กับเราก็เป็นไปได้นะคะนะหรือหากเป็นท่านหญิงที่รับชมรับฟังคลิปนี้คุณอาจจะได้พบเจอหนุ่มใหญ่ใจดีก็เป็นไปได้นะคะเข้ามาสานสัมพันธ์กับเรานะคะ ในช่วงนี้ที่แม่หมอเห็นนะ แม่หมอขอดูสถานการณ์แนวโน้มความเป็นไปได้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่ เกิดปีวอกนะคะชาวปีวอกทั้งหลาย ใบแรก The Lover เกิดขึ้นตามด้วยไพ่ของ7ดาบนะคะ และ King of Pentacles สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะและไพ่ของ4ไม้เท้าเกิดขึ้นตามด้วย Kiss of Wands ไพ่ของอัศวินถือไม้เท้า เขาบอกว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ ของเพื่อนๆที่เกิดปีวอกนะ หากบางคู่บางกรณีคุณมีปัญหาเขาเรียกว่าคุณถูกแทงข้างหลังมาไหมหรือสถานการณ์ความรักที่คนรักของเรานะใช้เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายนะไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงกับเราสภาวะที่มันเหมือนสุ่มเสี่ยงมีความลับๆล่อๆนะ มีความเขาเรียกว่าปิดบังซ่อนเร้นนะแล้วเราเกิดจับได้ก็เป็นไปได้นะคะสถานการณ์นี้คนคนนี้แต่เขาเป็น The Lover ของเรานี่สิคะเพื่อนๆคะนะ คำว่า The Lover คู่ครองของเรานะคะคือคนที่ผูกพันกันทางจิตดังนั้นเขาเป็นเช่นไรคิดอย่างไรบางครั้งเรามีเซนส์สัมผัสที่รับรู้กันได้นะคะต่อให้คุณมีปัญหาหรือตัดจบหรือเลิกรากับเขาสักกี่ครั้งมีปัญหาทะเลาะอาจจะเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆแต่ปัญหานั้นมันไม่ได้ มีการเคลียร์การคุยกันนะคะ สถานการณ์ที่แม่หมอเห็นนะ คนคนนี้นะคะ คุณอาจจะคบกับเขาหรือรู้จักเรียนรู้กับเขายังไม่นานก็เป็นไปได้นะ แต่มันเหมือนว่าพอเจอกันปุ๊บ มันเหมือนคนที่เคยรู้จักกันมานานแล้วค่ะแม่หมอคะนะ เราสามารถมีเซนส์ที่ตรงกัน มองตารู้ใจเขาเรียกว่าความรักประเภทนี้นะ เพราะคุณเป็นคู่กันตั้งแต่อดีตชาตินั่นเองนะ แล้วสวงสวรรค์เขาดลบันดาลให้คุณได้กลับมา พบเจอกันอีกในชาตินี้ แต่คำว่า The Lover ในชาตินี้ มันต้องมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาขัดขวางให้คุณต้องต่อสู้เพื่อที่จะชนะปัญหาอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้นั่นเองนะคะ คุณถึงจะก้าวผ่านและเข้ามาเป็นคู่แท้นะ คำว่าคู่แท้ บางคู่บางกรณีก็ไม่จำเป็นต้องสามารถอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะ บางคนเขาเรียกว่า คุณกับเขาต่อให้ไม่ใช่คู่กันหรือต่างฝ่ายต่างมีคนของกันและกันแล้ว แต่ด้วยจิตที่ผูกพัน คุณไม่อาจลืมเลือนเขาได้ ผูกพันกันทางจิต รักแท้ โดยที่ไม่สามารถอยู่ด้วยกัน มันก็มีอยู่มากมายนั่นเองนะคะ แม่หมออธิบายให้ฟังโดยคร่าวๆนะคะ แต่ด้วยสถานการณ์ที่แม่หมอเห็นนะ ในอนาคตแนวโน้ม คนคนนี้เขาอาจจะมาสานสัมพันธ์กับคุณก็ได้หากบางคู่บางกรณีที่มีประเด็นกันนะคะ ในเรื่องความรักนะ คนคนนี้เขาจะเป็นดังอัศวินถือไม้เท้ามาหาคุณ อาจจะยัง ไม่รวดเร็วกระทันหันเท่าไหร่นะ ในไม่ช้าไม่นานนี้ แต่ผลนั้นจะเป็นผลสำเร็จนะคะนะ และการกลับมาครั้งนี้ เขาจะมา สร้างความมั่นใจ ความเป็นปึกแผ่นความเป็นครอบครัวให้แก่คุณนะคะ ถึง4ไม้เท้านะ คนคนนี้บางทีเขาอาจจะดูเหมือน ณตอนนี้หากเขาดูเหมือนฐานะการงานการเงินไม่มั่นคง แต่คนคนนี้เข้ามากับดวงนะคะ เพื่อนๆคะ คำว่ามากับดวงเขาอาจจะรวยแบบฟุกๆ หรือสถานการณ์ที่เขานะ ทำกิจการใดกิจการหนึ่ง แล้วมันสร้างผลกำไรให้เขามากมาย จนเขาเองกลายเป็น King of Pentacles ราชาผู้ถือเหรียญผู้ที่มีความมั่นคงนะ ในอนาคตภายภาคหน้า อาจจะรวยถึงขั้นระดับมหาเศรษฐีก็เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้นะ พลังงานที่แม่หมอเห็นขอดูบทสรุป ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ กับคนที่คุณรักนะคะ แนวโน้มความเป็นไปได้พร้อมบทสรุป ใบแรก 9 ไม้เท้าค่ะเพื่อนๆคะ ขออภัยค่ะ 4 ไม้เท้านะคะเพื่อนๆขออภัยแม่หมอ อาจจะเบลอเล็กน้อยเพราะอัดคลิปนี้ดึกแล้วนะคะ 8 ไม้เท้าค่ะเพื่อนๆคะ ตามด้วย Ace of Cup 1 ถ้วย ตามด้วย 2 ไม้เท้า และ 7 เหรียญนะคะ ตามด้วยสี่เหรียญ เขาบอกว่าสถานการณ์บทสรุปความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ บางคู่บางกรณี หากคุณกับคนรักมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันไหมนะ อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้ หรือมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องไหม เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเป็นภัยที่ร้ายแรงนี้นะคะ คุณอาจจะเดินทางมาหาเขา หรือเขาเดินทางมาหาคุณก็ได้นะ ไม่ได้คือว่าอยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรือคนละจังหวัดหรือถึงขั้นต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เพียง เขาเรียกว่าส่องมองกันนะ เป็นความรักที่อยู่ไกลๆนะ คุณยังเป็นโลกทั้งใบของเขานะคะ แม่หมอต้องบอกแบบนี้นะ ด้วยที่ไพ่สี่เหรียญเกิดขึ้น เขาก็ยังกอดเก็บคุณไว้ คุณเองก็ยังกอดเก็บเขาไว้ ต่างฝ่ายต่างมีเซนส์มีใจที่ตรงกัน แต่ด้วยปัญหาความรักนะ ไพ่ของเจ็ดดาบเกิดขึ้น สภาวะลับๆล่อๆ หรือ คุณเคย โดนเขาหักอกมาไหม เขามีอะไรซ่อนเร้นเราแล้วเราเกิดจับได้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่สถานการณ์ที่แม่หมอเห็นคนคนนี้ เขาพร้อมที่จะเข้ามาคุยมาเคลียร์ แต่ขอเวลาหน่อยได้ไหมนะ มันมีปัญหาการเดินทางปัญหาอุปสรรคต่างๆ หรือปัญหาการปิดกั้นสื่อสารทางโลกโซเชียล หากเขาสามารถติดต่อคุณได้คนคนนี้เข้ามาแน่นอนค่ะแม่หมอเห็นนะคะ เพราะมีไพ่ของ Ace of Cup เกิดขึ้น1ถ้วยนะ มือจากสวงสวรรค์ เขาประทานความอุดมสมบูรณ์ การเริ่มต้นใหม่นะ ให้แก่คุณนะคะ คุณอาจจะได้รับติดต่อสื่อสารข่าวสารในเรื่องของความรักนะ โดยอาจจะผ่านตัวเชื่อมต่อ หรือมีคนที่เข้ามาประสานมาเคลียร์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ให้มันราบรื่นหรือให้มันเดินหน้าต่อไปได้นั่นเองนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับเพื่อนๆชาวปีวอกที่มีประเด็นที่มีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะนะ คุณจงเข้มแข็ง คุณจงกล้าตัดสินใจนะ คุณจงเลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตคุณนะคะนะ ใช้ความเมตตาความกรุณาเข้าไปมองในเรื่องของความรักนะคะ หากเรายังเดินหน้าต่อไปได้ เราก็จงเดินไป แต่ถ้าหากเราคิดว่า นะไม่เอาแล้วค่ะแม่หมอคะหยุดแล้วค่ะนะ คุณก็พิจารณาให้ดีนะคะนะ มองอย่างผู้ มองเกมการ ในเรื่องของความรักอย่าง ถ่องแท้นั่นเองนะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอจบคลิปกองก๊าซแต่เพียงเท่านี้นะ ขอ ขอบคุณ FC ที่น่ารักในการกดไลค์กด Subscribe นะ และกดแชร์ให้แก่แม่หมอ คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ พร้อมถึง FC ที่ทำ Time Stamp ให้แม่หมอนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้บ๊ายบายก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ